กลับมาอีกครั้งครับกับอิมิโควะกับเรื่องราวที่รู้ปุ๊บหลอนปั๊บเรื่องราววันนี้เกี่ยวกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ฆาตกรรมต่อเนื่องจะหลอนแค่ไหนลองไปฟังกันดูครับเมื่อไม่นานมานี้ในย่านที่ฉันอาศัยอยู่ได้เกิดเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องขึ้นมาเหยื่อของคดีนี้ล้วนเป็นหญิงสาวทั้งหมดด้วยเหตุนี้เองฉันเองก็ไม่อยากออกจากบ้านเลยแต่เพราะต้องทำงานถึงจะกลัวแค่ไหนก็ต้องทำใจฉันกลับถึงคอนโดหลังจากเลิกงานและก้าวเข้าไปในลิฟต์ฉันกดปุ่มที่ชั้น8ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดทันใดนั้นเองผู้ชายคนหนึ่งก็วิ่งเข้ามาจากทางด้านหน้าและกดที่ชั้น7ช่วงเวลาแบบนี้ต้องมาติดอยู่ในที่ปิดตายกับผู้ชายแปลกหน้ามันน่ากลัวจนแทบทนไม่ไหวจะหนีก็หนีไม่ได้ชายคนนั้นยืนข้างหน้าฉันไม่พูดอะไรเลยสักคำแล้วลิฟต์ก็มาถึงชั้น7ผู้ชายคนนั้นก้าวออกไปโล่งอกไปทีที่ไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้นแต่ก่อนที่ประตูลิฟต์จะปิดลงฉันเห็นชายคนนั้นเดินขึ้นบันไดไปที่ชั้นบนคุณคิดว่าเรื่องราวความหลอนที่ซ่อนอยู่ในเรื่องนี้คืออะไรกันครับลองคอมเมนต์ดูนะครับและเหมือนเดิมเฉลยอยู่ในคอมเมนต์ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้กดติดตามให้เราแล้วเจอกันใหม่เรื่องหน้าครับ